ก่อนที่จะไปพักคุณผู้ชมค่ะไปพบกับยายเมี้ยนหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะพาเราไปที่ไหนนะคะกับเด็ดข่าวกับยายเมี้ยนค่ะ
คือเราดูแลเรื่องเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีทางอัจฉริยะนะครับมาดูแลเมือง นะครับพัฒนาเมืองนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้อยู่อย่างมีความสุขโดยเทคโนโลยี นะครับเรียกว่า Smart City นะครับอีกส่วนหนึ่งคือเรียกว่า Digital Healthcare ตัว Digital Healthcare ตัวนี้ครับก็คือการดูแลประชาชนด้านสุขภาพ นะครับทำให้ประชาชนรู้ก่อนที่จะป่วย โดยที่ชุดอุปกรณ์เหล่านี้ครับคือตรวจเสร็จปั๊บทั้งหมดเนี่ยฮะจะเข้ามาในข้อมูลในเครื่องนี้และส่งขึ้นคลาวด์ นะครับประชาชนก็สามารถที่จะ สามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชัน ให้อสมครับเข้าชุมชนโดยใช้แค่ชุดนี้ครับตรวจได้หมดเลย รู้ก่อนที่จะป่วย เพราะงั้นคือจะไม่ป่วย
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ชุด home care นะฮะเป็นชุด ส่งเสริมป้องกัน คือป้องกันไว้ก่อนนะครับเราจะต้อง ทราบว่า เราป่วยอะไรหรือเปล่าก่อนที่เราป่วยจริง ดังนั้นอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ในการที่เราจะใช้ในเชิง ส่วนใหญ่จะเป็นทั้งเชิงตั้งรับและเชิงรุกสำหรับพี่น้องประชาชนบางคนที่ยังไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ในเข้าข่ายของความเสี่ยงที่จะเป็นหรือไม่ Touch Good Health นะครับซึ่งอุปกรณ์เราเรียกว่าเป็น home care ดูแลสุขภาพ ผมอยากให้ทางรพสตทุกที่ควรจะมีชุดนี้ไว้นะครับในการตรวจร่างกายให้กับทางพี่น้องประชาชน นะครับมันเป็นระบบดิจิตอลมันจะส่งสัญญาณเข้ากับระบบส่งเข้าแพลตฟอร์ม แล้วก็สามารถแสดงผลในมือถือได้ทันทีป้องกันไว้ก่อน แล้วไม่ป่วยครับ ครับ
เชียงรายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะคะ ซึ่งเราได้มีการเปิดโลกเปิดบ้านในจังหวัดเชียงรายไปแล้ว โดยเริ่มต้นนะคะ คุณยายเมียนก็จะมีในเรื่องของงาน นอกเหนือจากงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย ซึ่งเป็น festival ประจำปีทุกๆปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ จัดที่สวนไม้งามริมน้ำกกนะคะ ดอกไม้ศิลปะสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตเนี่ยเปลี่ยนเป็นในเรื่องของนวัตกรรมแห่งแสงสียามค่ำคืนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็จะมีเรื่องของนวัตกรรมการใช้แสงไฟนะคะในรูปแบบใหม่ๆ ในปีนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมปีนี้นะคะ และแสงสีเนี่ยไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมค่ะ แต่สวนดอกไม้ของเราเนี่ยเปิดให้เที่ยวชมไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก และเราเป็นเมืองแห่งศิลปะนะคะ จึงได้มีการเลือกให้จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Thailand Biennale Thailand Biennale เนี่ยก็เป็นการรวมเอาศิลปิน ที่มีชื่อเสียงจากทั่วทุกมุมโลกนะคะมาจัดแสดงงานศิลปะที่จังหวัดเชียงรายและกระจายไปทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดเชียงรายค่ะของงานปั้นงานเขียนนะคะในเรื่องของงานอาร์ตต่างๆก็จะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาไปจนถึงวันที่ 30 เมษาของปีหน้าเลยมาพบปะด้วยความสุขด้วยมิตรไมตรี
เชียงรายยินดีต้อนรับ
พิธีเปิดเรือนจำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ห้วยเตย จังหวัดหนองบัวลำพู โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาเป็นประธานเปิดงาน ในงานนี้มีผู้บัญชาการเรือนจำเขต 4 ทั้ง 16 แห่งมาร่วมงาน ภายในงานได้มีผู้ที่ก้าวพลาดใกล้พ้นโทษมาแสดงฝีมือที่ฝึกอาชีพต่างๆ เพื่อออกสู่สังคม ที่สำคัญท่านเจ้าคุณนำศีลห้ามาขัดเกลาจิตใจ ฉะนั้นเราจึงควรให้โอกาสกับบุคคลเหล่านี้ ถ้าเขามีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ก็จะไม่หวนกลับมากระทำความผิดอีกเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เรือนจำไม่ควรจะเป็นแดนสนธยาหรือเป็นที่ต้องห้ามควรจะเป็นสถานที่สร้างโอกาสให้กับผู้ที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ทุกฝ่ายนะครับ
เรื่องของการดูแลผู้ต้องขังเปลี่ยนแปลงไปมากมาย ภาพมันดูเหมือนว่าเป็นสถานที่สำหรับคุมขังนักโทษเพื่อไม่ให้หลบหนีไปอดีตนะแต่ตอนนี้ภาพเหล่านั้นมันไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
ก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นแหล่งดูงานทั้งนักเรียนจังหวัดใกล้ๆด้วยครับ
กาฬสินธุ์จะทำเรือนจำท่องเที่ยวต่อไป
นักโทษชายส่วนใหญ่ก็จะให้เกษตรโคกหนองนา
car care ล้างรถร้านกาแฟส่วนผู้หญิงก็เป็นเบเกอรี่
จัดเป็นเรือนจำท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ
ปัจจุบันก็ car care ทำเบเกอรี่
ส่งเสริมด้านการศึกษาตั้งแต่ไม่รู้หนังสือจนถึงปริญญาโท
เยาวชนก็เข้ามาดูงานได้ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามร่มเย็นอันนี้ฝีมือของ
ผู้ต้องขังทั้งหมด
เรือนจำแต่ละแห่งตอนนี้เขาเปิดให้ท่านเข้ามาเที่ยวมาศึกษาได้แต่ไม่อยากให้เข้ามาอยู่หรอกเบื่อ